Final Round งานแข่ง บัดดี้ไฟท์นิวไดร์ฟนะคะ ระหว่างดราก้อน 12 นักษัตร และดราก้อนไอนะคะ
เพราะว่าทรัพยากรไอ้
เอามือหนึ่งครับ
นี่ก็ยัง
มา
เยอะไม่ต่างกันเลย
เอาเลย
แล้วก็ โอ้
เอาฮิวโอเค
ไปหนึ่งไลท์เดวิสาดากอน
จากนั้น กบปล่อยไปนี้ครับ ลบ
แล้วเทิร์นเลยครับ
เล่นเลย
วืด วืดแต่ไม่เป็นไร
ผ่านเทิร์น
เพราะมีนี่เบลล่าเอริกาดิโอบาซุน แล้วก็เขาจะ
ไอ้ว่า
วิ่งมา วิ่งมาเลยรับหน้ามาเลยโนกาด
และส่วนของแค่ดีใบนี้
มาโอเค
การ์ดนี้ลง
โอลิเกอร์ครับ
การ์ดที่พลังของฝ่ายตรงข้ามจากแตนจากของแล้วก็มันไม่ได้ครับ
ตีไหนตีเลีย ตีไปนี้นะ โอกาสครับ
ไอจวด
อันตรายแล้ว อันตรายแล้ว จั่ว
ชาร์จทริปเปิลแอทแทก
เขาต้องอะไร
แทก
บอลลูนแมกเนส
ไม่ได้สักอย่าง
โอเค
เปิดไป โตเดี๋ยวดูก่อนนะโต11ใบ วันคาราเดส2ใบ ขอเอ็กเซลเลอร์กับโคเรดาครับผมที่บอกโคเรดาครับผมโคชาติหนึ่งครับ
โอเค แล้วเข้าสู่บัตเทิลเฟสได้เลยนะครับ
เชี่ย
เดี๋ยว
เชี่ย
แอทแทกทั้งหมด
แล้วอะไรที่อยากอะไร
ในเทิร์นนี้เลยนะ
ไปใหญ่เราไปเข้าโซหมดเลย
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
2 12ครับ12ใบ
บัดดี้คอ
หาการนี้
กูกระดานโจมตี
ของมัน
บาโรเนตีครับผมสกิลครับผม
ตีได้ 3,000ของเรา
บวกหมื่นบวกพีได้โทเวอร์หนึ่งใบ
แล้วโซล่าก็ขึ้น10,000คิดก็ขึ้น1ตีไหม
ตามสาม
โอเค
ถ้าการ์ดไม่ขึ้น
ครับ
สองไลท์สองไลท์
ผมจะเน้นแอทแทก 12 คลิก
ไลท์เดียวอะไรเล่า
12คลิกผมเลยนั่นแหละ
ไลท์เดียวอะไรเล่า
เอาเคาน์เตอร์แล้วก็ตีแล้ว
3 3 3บวกอีก
เกลียดไปเลย
ตี
3
ที่
แก
เท่ากับ 12คลิกครับ
บวกหมื่น ที่บวกหมื่น
แรงนะ
28 28อีกหมื่นหนึ่งไลท์เดียว อีกหมื่นไลท์เดียว
ไม่ใช่มอนสเตอร์
ตีทิกเกอร์ครับผม
แอทแทกเลยลิงใส่ช่องกลาง
ทุกใบ
ขาดที่บวกหมื่น สเก็ตเช็ค
ได้เบิร์นจากอะไรอ่ะ
อีกเซลเลอร์บวกหมื่นบวก
ได้เบิร์นจากมันหลับได้เบิร์นจากอะไรนะ
อีกเซลเลอร์โจมตีสองครั้งอีกเซลเลอร์ผมตัวชั้นหนึ่ง
ตีเรา
และผ่านเทิร์นครับ
เข้ามา
38 2คิดอีกข้อครับผม อยากได้บอลไหมล่ะ
คิดก่อน
อยากได้บอลไหม
ไหนวะ
3ใบโซอีก3ใบ
เป็นสอง ฮะเป็นจากเป็นตู้
จะเรานับไหมหรือว่าจะ
เ
ลิง
ปล่อยนะขอกี้นะ
แต่ตั้งแต่
ได้ครับ
เมื่อกี้ยังไม่ได้แยกไปนะนี่หว่า
เป๋ง
แยกไปไหมมึงเชื่อกูดิ
ให้ คาริโจมตีใส่
เราไม่ได้แยกว่า
แล้วจบเลยครับ
ถ้าจะเล่นเป็นแนะนำใส่ไม่เกิน
กด
โคตรหยาบ
ของนี่ครับ
โคตรหยาบ
โอเวอร์เด
ตัวสองบวก5,000
จริงๆมันจะไม่ได้นะครับ ครับ ไม่ได้ไปแข่งต่ำกว่า4หน่วยไม่มีดอกได้ทางในสนามเรา
ยิง
ทำอะไร
ยิงตามดราก้อน
ตีแล้ว
ยิงตามดราก้อนได้ในที่ดราก้อน
มีเราต้องแล้ว
แค่มึง47กู52กูโจทย์กูมากกว่ามึง
ไม่จำนวน4หน่วยครับ
เช็คก่อนเรื่องจริง
อ๋อ โอ้โหแบ็คเบส
กาก้าพอไม่มี
ไปตู้ ผมขอนับบ้างนะครับ
โอ้แบ็คเบสเลยดีกว่า
กูบอก
ครั้งสุดท้าย
ไปนะใครจะตายเขาหรือเรา โอ้โห
กาก้าเวทเหมือนกัน
เด็ดดวงสุด
ผมขอคืนเด็กครับ
เราจะนับถือคุณเลยเราพีซีเด็ดดวงจริง
ยิงใหญ่เลย
โอ้โห
เท่าไหร่
มือนะโตไม่พอโตไม่พอโตไม่พอ
เดี๋ยวก็พอ
เออ
โจมตีครับ
ครับ
9,000
9,000เขาบอกว่าไอ้คิวอะ
มือกระโดด
เอ้ย200คิวอ่ะเฮ้ย200คิว
ชาร์จหนึ่ง
ฉลาดสุดเฮ้ย
เวลน่ารัฐบาลหนึ่ง
ฉลาดสุด
ค่ะ
ขัดกา
หัว
โอเวอร์เด
ผ่านเนาะ
เว้ยไม่ได้ PK แล้วมึงไม่ FPK ได้พอดี
คิวสี่
ก็ได้ครับ
ตีแล้ว
ดีครับ
อ่า
เท่าไหร่เท่าไหร่จ๊ะ
คน
23,000 33,000 33,000
ค่ะ
ไม่ต้องทำแล้วไม่ต้องนับไม่ต้องทำแล้วแล้วก็สิ้นสุดทางเอา
บิน
ไส้บอกไปครับ
ไปตู้
เกมเขาล้นเหลือเกิน นาทีเราคงไม่รอด
ของเรือขอดูแป๊บนะขอดูแป๊บนะถ้า โอเค quest สำเร็จบุกุระดาบูครับผม
ใส่กลัวปลอดภัย
บุกุระดาบูครับผมให้คาทิสและเอ็กเซเลอร์โจมตีใส่แวนการ์ดครับผม skill ของเอ็กเซเลอร์ครับผม soul charge หนึ่ง
เข้ามา
soul charge หนึ่ง
สาม
ต้องเจอ
โอเค quest สำเร็จแล้ว
ผ่าน
15ครับผม
แค่นั้น
เอาแล้วไงผมมี soul 15ไปคุณจะรอดยังไง โอเค15ด้วย
มือกี่ใบสี่ใบ
รับแล้ว 15ด้วย
ไม่มี
ตีแล้ว
ใบนี้ตีไปครับ18
หนึ่ง
18
สองคน
คีย์บวก5,000คีย์บวก
สองคน หกคน เมียตัวปะ
ยังมีพรสวรรค์
ผ่านเลย
เฮ้ย
คาทิสโจมตีใส่แวนการ์ดครับ
เจ็บสอง
อืม จุดแครอทมาเหรอ
ครับ
อ่าเข้ามาเข้ามา
เอาล่ะ
เหมือนนายจะ
จะได้มุกมากา
ปล่อยนะ ดอริเกอร์จบได้หนึ่งใบ
ตี
บุกระโจมตีใส่แวนการ์ดครับเราลงไปเล่นโจมตีใส่แวนการ์ดที่มีคนเบาลงไปแล้วผมตอนนี้มีโซน5ใบครับผมเทคสามอย่างจากผมเทคแรกผมจั่วการ์ดหนึ่งใบเทคที่สองครับผม แวนการ์ดบวกหมื่นบวก
ชัว
เทคที่สามครับผม
นึกว่าจะไม่มาแล้ว
ใบยัดโซ
นึกว่าจะไม่มาแล้ว
ทำไมวะกลัวไม่ตาย
ได้บรรเทาความเรียกการเอาโซของทั้งสองฝ่ายยัดโซครับและคอการ์ดขึ้นสองใบจากโซครับผม
นาฬิกา
สองใช่ครับสองใบนี้หมดอย่างเลยครับผมและนี่ตัวนี้ครับหากความมีการส่งไปไป power
รีบูหกใบ
เรื่อยๆ
จ่ายสองเกต
บัตเตอร์ ตีแล้ว คน
จากนั้นความบัดดี้
ไม่ได้ไม่ได้ครับ
บอกแล้วว่าเมื่อกี้ถ้ามึงตีคนหมดกูตาย
แล้วก็
มีโลกไปเดียวแต่มันไม่รู้ใช่ปะ
แต่มีกี่นิดมือนะ เอาไงยื้อต่อยื้อต่อไหม
กูแพ้กัน คิว
23
ตอนหลัง
เริ่มก่อน
อุ้ย
คิดก่อน
อยากวิ่งว่ะ
เริ่มหลังดีกว่า เนื้อก่อนเลย
ฮะ
23 23มัน
อยากวิ่งใช่ปะ
ไหนเดียว ไหน
เมื่อกี้ว่าเมื่อกี้พี่บักปะ ตัวเราตายอะ
เราลงไปได้ผม
เมื่อกี้ว่าคิดว่าเมื่อกี้พี่บักปะ
สองจริงครับ
ถามนี้ส่วนใหญ่เอาจริงหมดนะ
แล้วไปต่อไปครับ
ไม่มีอะไรเราเหมือนกัน
โอเวอร์คุณอยู่ไหนนะ
จบเทิร์นเข้าเทิร์นอีกรอบ
อยู่ไหนนะนี่ไงอยู่นี่
ถ้ามีเกม3ค่อย DCI นะ
สอง
บอกแล้ว
ใบที่เจ็ดครับจากข้างบน
อาซีหาย
ใหญ่กับอาซีที่หาย
ยังไม่ได้ยกเลย อาซีหายก่อน
ไม่โผล่มายก อาซีรู้อาซีไม่โผล่มายก
มันเคยมีเหตุการณ์นี้เปล่าวะบัลลังก์ตกเกรดแรกสองใบอะ ร้องเลยวะ อย่าพูดจานดิเคยเกือบเป็น บัดดี้
เริ่มเลย
เอาเคาน์เตอร์
เออ
มูฟดีกว่า
เริ่มหลังดีกว่า เปลี่ยน
มืออีกแล้วเหรอ โอ้
หนึ่งพอดี
ไม่จ่ายคอร์สหรอก
อ๋อ
โอเคยิวสอง
ก็เดิม
อ๋อ
รับเต็ม
สี่
ผ่าน
เพเนเทสอง
กดให้หน่อย
ไปเลย
โอ้ยที่เธอเลยเหรอ
ช็อตคันนะ
โคตรโม้เลยพี่
ตีแล้ว
ไปเลย
สามคน สามคน
คล้ายๆกันเหรอ
ขอไปตู้หน่อย
ก็ได้อันนี้กับหนึ่งใบ แล้วก็มือแปดหัว
ไม่ใช้เคาน์เตอร์ไม่ได้
ในวัน
ใช้เคาน์เตอร์ไม่ได้ใช้ได้ข้างล่าง
ไม่ดับเบิลละ
เฮ้ย
โคตัวเอง
อืมจิ้มไข่
แตก
ตัวเอง
จ่ายแค่สองเกมเหรอ
ฆ่าใช่ปะ
จ่ายแค่สองเกมเปิดของรับก็เป็น
ลดสองแดม แล้วก็กินหมด ลดสองแดม
ไปแล้วสอง
มีการได้ใช่ปะ
ได้
โอ้ยเจ็บแตกเยี่ยมพอดีเลยนี่ว่า ว่า
ถ้าไม่มีเพื่อนมันต้องจ่ายเลือดด้วยปะ
เกมใช่ เกมอะไร
เดรอ
อ่า
แป๊บๆมึงก็
วัดสองใบ
ตีเลย
อ่า
เว้ยการ์ด เก่ง
หัว สี่
ใครบวกคีย์มาวะ
อีกสามขีดโทษที
เปิดเก็บไป
พี่วานบอกว่ามันดูไม่
ติดกันอย่างนี้
ตัวนี้
ตุย
5
อืม หมดเวฟแล้วป่ะ
จ่ายสามเกม
ตีแล้ว สามคน